สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะ วันนี้ลูกหมูพามาอัปเดตสต็อกกระบะของเพชรยนต์นั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูประจำการอยู่ที่ สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นะคะ สาขา1นะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพนั่นเองนะคะ ใครสนใจมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ทักหาลูกหมูโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ เบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะ มาติดต่อหาลูกหมูได้เลย เดี๋ยวพาเดินชมรถนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาแต่อยากซื้อรถอยากออกรถนะคะ ดูคลิปลูกหมูไว้ได้เลยนะคะ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลย วันนี้พามาอัปเดตสต็อกนะคะ ยังไม่ได้เจาะรุ่นเจาะสเปคอะไรมากนักนะคะ พามาอัปเดตสต็อกคันที่ว่างเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้คันไหนนะคะ แคปทะเบียนแคปรูปรถไว้ได้เลยนะคะ และแจ้งมาที่ลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้เลยนะคะ คันนี้น่ารอเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Revo 2.4 E Prerunner นั่นเองนะคะ คันนี้ปี 18 559,000 คันนี้มาอยู่ที่ 63,000 โลพี่ๆ มีแครี่บอยให้ด้วยเรียบร้อย ถ้าไม่ใช้ถอดได้นะคะ ถ้าไม่ใช้งานถอดได้เลยนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ คันนี้ได้เป็น 4 ประตูด้วยนะ ไมล์63,000 โลนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้จอทัชสกรีนเลย คันนี้สวยงามมากๆ 559,000 คุ้มๆเลยนะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้สวยงาม ได้เป็นเกียร์ออโต้จอทัชสกรีนนะคะ คอนโซลต่างๆ ปรับสภาพให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะแครี่บอยถ้าไม่ได้ใช้สามารถถอดได้นะคะด้านหลังห้องโดยสารค่ะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ คันนี้นำเสนอเลย เพราะว่าเลขไมล์น้อยมากๆ ไมล์อยู่ที่ 63,000 โลนะคะ กับราคา 559,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ช่วยทุกคันนั้นทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะเรามาต่อกันที่คันที่2นะคะ อันนี้จะเป็นฝาแฝดเรียกว่าน้องฝาแฝดแล้วกันนะคะ คันนี้2คันนี้นะคะเหมือนกันเลยนะ คันนี้เป็น Revo 2.8G นะคะ ปี 16 สีขาวคันนี้เลขไมล์ 95,000 นะ จาก 499,000 ลดเหลือ 449,000 นะ ใครชอบคันนี้นะคะ มินิมอลมินิใจใช่ไหมสีขาวสาย clean ก็ว่าไปนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ แต่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ มีจอให้ นะคะแอร์ออโต้แล้วแต่ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเทา นะคะ เป็นตัว cab นะคะ คันนี้เป็นตัว cab เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ใครชอบคันนี้ แคปรูปไว้ได้เลยนะคะ 449,000 คันนี้นะคะ ไมล์น้อยด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูที่คันนี้นะคะ ใครชอบคันนี้แคปรูปแคปทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ และทักหาลูกหมูได้เลย คันนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น 2.4 e พัทนะคะ 499,000 นะคะ คันนี้ไมล์ 140,000 นะ ภายในนะคะ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเกียร์ manual เหมือนกันนะคะพวงมาลัย multifunction แบบนี้ได้จอ touch screen นะคะแต่จะได้เป็นเบาะผ้านะ นี่สำหรับใครนะคะที่ชอบเบาะผ้าก็มาจัดคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมน้องแดงแรงฤทธิ์เราหน่อยดีกว่านะคะหลบไปอยู่ข้างหลังแล้วนะคะสีแดงแรงฤทธิ์ของเราหลบไปอยู่ด้านหลังนะคะคันนี้เป็น4ประตูค่ะพี่คันนี้สีแดงเดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึง คันนี้สีแดง4ประตูทะเบียนนี้เลยนะคะคันนี้เป็น 2.4E ปี 16 479,000 ไมล์ 98,000 เป็น4ประตูนะไมล์ 98,000 โอ้โหภายในแต่งมาให้เรียบร้อยน่ารักมาก นะโคตรสวยโคตรหรูนะคะเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะแต่ได้เป็นจอเดิมแบบนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคันนี้ มีทำเครื่องเสียงด้วยนะคะอ่ะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะสวยๆงามๆนะ 479,000 นะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยใครชอบคันนี้แคปทะเบียนไว้แคปรูปไว้ได้เลยแล้วทักหาลูกหมูได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูน้องตัวเตี้ยหน้าหล่อของเรากันดีกว่าคันนี้สวยงามมากๆอยากนำเสนอเลยก็ว่าได้นะคะกับคันนี้เลย สวยงามจริงๆคันนี้นะคะ 2.4E ปี 2022 419,000 ตัวเตี้ยหน้าหล่ออย่าน้อยหน้าเขานะลูกนะคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะราคาหน้าป้ายแบบนี้เลย 419,000 มาอยู่ที่ 34,000 โลพี่ โคตรดีคันนี้แนะนำและนำเสนอมากๆนะคะได้เป็นตัวแคปนะคะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้ ได้จอทัชสกรีนนะคะเกียร์แมนนวลนะพวงมาลัย power แบบนี้เลย อ่ะให้ดูภายในนะคะ นี่แบบนี้เลยตัวเตี้ยหน้าหล่อใคร ที่ชอบขับรถทรงเตี้ยนะคะมาจัดคันนี้ได้เลยราคาก็ดีพี่ 419,000 สวยงามมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปต่อกันที่โซน A ดีกว่านะคะโซน A มันจะอยู่ด้านหน้านะคะของบริษัทของเรานะคะเดี๋ยวเราพาเดินชมโซน A แล้วกันนะคะเดี๋ยวลูกหมูขอตัดภาพไปที่โซน A เลยแล้วกันนะคะ เรามาต่อกันที่โซน A กันบ้างนะคะวันนี้พามาชมน้อง Rocco นะคะสีดำคันนี้นะคะสวยเท่ดุดันเลยนะคะเป็นตัว 2.8G นะคะคันนี้ปรับราคาลงแล้วจาก 789,000 เหลือ 699,000 คันนี้เป็นปี 19 ไมล์ 78,000 โลเท่านั้น เราไปดูภายในกันนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะปรับพับไฟฟ้าแบบนี้ นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะจอทัชสกรีนแบบนี้พวงมาลัย multifunction เบาะหนังสีดำสวยงามมากๆนะคะ 699,000 นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะคันนี้ ใครสนใจรีบทักเลยนะคะ Rocco มี2สีนะ Rocco นะคะแต่ว่าติดจองไปแล้วสีหนึ่งสีขาวติดจองไปแล้วนะคะตอนนี้ยังว่างสีดำอยู่ใครชอบสีดำมาจัดคันนี้ได้เลยนะคะคันนี้สีดำ สวยๆเลยคันนี้ Rocco นะ หาค่อนข้างยากนะคะ ตัว Isuzu เราก็มีเหมือนกันนะคะ ตัว Isuzu ถ้าใครชอบคันไหนก็ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ คันนี้ติดจองไปแล้วนะคะ Rocco คันนี้แต่ได้เป็นเกียร์ manual นะคะคันนี้ อ่ะเอาใจ All New หน่อยไหมคันนี้เลย นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะ 1.9 นะ คันนี้ 1.9S นะคะ จาก 449,000 เหลือ 399,000 คันนี้ไมล์ 88,000 ปี 19 นะคะ คันนี้ใครซื้อคันนี้เดี๋ยวมีของพรีเมียมแถมให้ละกันนะ มีของพรีเมียมแถมให้ จัดให้แบบจุกๆ โอเคปะใครอยากได้คันนี้มาจัดเลยนะคะ รถของเรามีหลากหลายรุ่นนะ มีหลากหลายรุ่นหลายปีนะคะ ใครชอบคันไหนทักหาลูกหมูได้เลย แคปทะเบียนทักหาลูกหมูได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ยินดีตอบพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงเลยถ้าไม่หลับนะ โอเคไหมพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน คันนี้ Revo 2.4e ค่ะ 539,000 ปี 19 มาอยู่ที่แสนนิดๆนะคะ คันนี้เป็นตัว 4 ประตูยังว่างอยู่คันนี้นะ ใครชอบคันนี้มาจัดได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราพาชมภายในสักหน่อยดีกว่าเนาะ คันนี้ ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่สวยงามคันนี้นะคะ ใครชอบคันนี้จัดได้เลย สำหรับใครนะคะที่อยากได้เป็นมี Carryboy ให้ในตัวก็มีเหมือนกันนะคะ เรามีให้ครบเลย นะอ่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ลูกหมูถ่ายคลิปเดี่ยวให้ดูแล้วนะคันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูคลิปเดี่ยวคันนี้ไปดูได้เลยในช่องนะ ลูกหมูอัพไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Revo 2.4 NTZ Edition นะคะคันนี้ โทษทีนะคะพี่เมื่อกี้สายเข้านะคันนี้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูแล้วนะคะใครอยากดูคลิปเต็มคันเดี่ยวคันนี้ไปดูได้ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ ลงไว้ให้แล้วนะคะ หรือใครสนใจคันนี้นะคะ 2.4 NTZ Edition นะคะคันนี้ปี 2022 ไมล์ 14,000 เท่านั้นนะคะ ภายในสวยงามมากๆ คันนี้ก็ถ่ายคลิปลงให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ใครอยากดูคลิปเดี่ยวไปดูได้เลยหน้าช่องนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะพวงมาลัย power ปกติเลยนะคะ แต่ได้จอ touch screen นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ คันนี้ทรงเตี้ยหน้าหล่อใครอยากได้คันนี้ แคปรูปทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ พอดีติดสายลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ใครชอบคันไหนสนใจคันไหนแคปรูปไว้ได้เลย แล้วทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ